สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับเข้ามาเจอกันในบทที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนก็ได้เอาชนะ มาเรียบร้อยแล้วกลับมาสู่นิกายนะครับ แล้วก็จะกลับ ไปที่ ทวีปชางหมางนะเพราะได้ศิลปะทั้งเจ็ดของชางส่วนมาเรียบร้อยหมดแล้ว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ของขวัญ ยามค่ำคืนได้ปกคลุมนิกายชางซวน บรรยากาศคึกคักมาก โดยเฉพาะที่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ เป็นบรรยากาศอันรื่นเริงหาได้ยากเข้ามาครอบงำสถานที่แห่งนี้ เหตุผลเบื้องหลังแน่นอนว่าเป็นเพราะตำนานที่โจหยวนได้สร้างขึ้น ทุกคนเข้าใจอย่างชัดเจนว่าเขาได้นำความรุ่งโรจน์มาสู่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์มากเพียงใด ด้วยการท้าทายผู้ถูกเลือก ในอดีตยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เป็นเพียงตัวตนที่มองไม่เห็นในนิกาย แต่ในตอนนี้ไม่มีใครกล้าจะเพิกเฉยต่อพวกเขาอีกแล้ว โดยเฉพาะตอนที่โจหยวนเข้ามาแทนที่ซูชิง ในตำแหน่งผู้นำคนใหม่ของผู้ถูกเลือก ไม่ว่าจะพูดอย่างไร การเติบโตของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ก็มีความเชื่อมโยงกับโจหยวนอย่างไม่ต้องสงสัย ศิษย์จำนวนมากก็เข้าใจในเรื่องนี้ ดังนั้นสถานะและเกียรติยศของโจหยวนในยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จึงสูงอย่างไม่เคยมีมาก่อน ในความเป็นจริง อาจกล่าวได้ว่าอาจารย์เฉินไทหยวนก็ยังไม่สามารถเทียบกับเขาได้ ภายในถ้ำหยวน ลำธารเล็กๆคดเคี้ยวผ่านสาราหินในถ้ำ เยาเยากำลังถือน้ำเต้าหยกที่ประดิษฐ์ออกมาอย่างประณีต นางเอียงมันเบาๆ ขณะที่สุราสายลาวกับผลึกไหลออกมา เข้าสู่ชามกระเบื้องสามใบบนโต๊ะ นางวางน้ำเต้าลงและหยิบชามใบหนึ่งขึ้นมา ดวงตาสดใสของนางจ้องมองไปที่โจหยวนขณะที่รอยยิ้มจางๆปรากฏบนริมฝีปาก ข้าสัญญาว่าจะแบ่งถ้วยให้เจ้า ถ้าเจ้าได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์ในการท้าทายผู้ถูกเลือก ยินดีด้วย โจหยวนยกชามใบหนึ่งขึ้นด้วยความรู้สึกมึนงงชั่วขณะ ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวเขาเอง เขาฝึกหนักมากเพียงใดในช่วงสองปีที่ผ่านมา ชายหนุ่มจากทวีปชางหมาง เมื่อครั้งนั้นในที่สุดก็ประสบความสำเร็จแล้วในวันนี้ โจหยวนจ้องมองใบหน้าอันงดงามจับใจตรงหน้าเขาด้วยความรู้สึกต่างๆนานา อารมณ์ได้หมุนเวียนภายในใจ แล้วเขาก็พูดเบาๆ เยาเยา ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างข้ามาตลอดหลายปี ถึงแม้ว่าอาจารย์ชางหยวนจะมอบหมายให้ข้าดูแลเจ้าในตอนนั้น แต่ข้าก็รู้ว่าเจ้าคือคนที่ดูแลข้ามาตลอดหลายปีที่ผ่านมา น้ำเสียงของเขาค่อนข้างเยาะเย้ยตนเอง ถ้าไม่มีเยาเยาแล้ว โจหยวนก็คงไม่รู้ว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ดวงตาสดใสของเยาเยาจ้องมองไปที่โจหยวนขณะที่นางกล่าวว่า เจ้าอย่าได้ประเมินตนเองต่ำเกินไป หากเจ้าเชื่อว่าการพึ่งพาคนอื่นจะทำให้เจ้าเป็นผู้นำของผู้ถูกเลือกได้ เจ้าก็ประเมินนิกายชางซวนนั้นต่ำไป นางหยุดนิ่งไปชั่วครู่กับริมฝีปากสีแดงของนางเบาๆ มีบางสิ่งที่นางไม่ได้พูด ถ้าไม่ได้ร่วมทางกับโจหยวน นางก็ไม่อาจจะจินตนาการได้ว่าโลกของนางจะเย็นชาและไร้สีสันขนาดไหน ถ้าไม่มีโจหยวน นางคงจะละทิ้งอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดไปนานแล้ว เพราะโดยธรรมชาติแล้ว นางเป็นคนเย็นชาและห่างเหิน แม้แต่ความรู้สึกของนางที่มีต่อนิกายชางซวน ก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับความรู้สึกที่นางมีต่อถ้ำหยวน ที่นางและโจหยวนได้อาศัยอยู่มาเป็นเวลาสองปี เมื่อโจหยวนได้อยู่ข้างๆนาง ความเฉยเมยและเย็นชาของนางดูเหมือนจะละลายไปโดยไม่รู้ตัว ทำให้นางรู้สึกราวกับว่านางเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตและหายใจได้ ไม่ใช่หินอันเย็นเยือกหรือเทพที่อยู่เหนืออาณาจักรมนุษย์ จนไม่แม้แต่จะกระพริบตาเมื่ออาณาจักรมนุษย์ถูกทำลาย ดังนั้นนางจึงคิดว่านางควรเป็นคนขอบคุณเขาแทน โจหยวนยิ้มให้เยาๆก่อนจะพูดด้วยท่าทีลึกลับว่า อ่า ข้ามีของขวัญจะให้เจ้าด้วย เยาๆตกใจ มีแววสับสนในดวงตาใสแจ๋วขณะที่นางมองดูเขา โจหยวนตบถุงเฉียนคุณที่เอวเบาๆทำให้ขวดสุราสามขวดปรากฏขึ้นบนโต๊ะ สุราเหรอ เยาๆเงยหน้าขึ้นมองขณะที่ริมฝีปากแดงของนางยื่นออกมาเล็กน้อย ข้านั้นเลือกสุรามากขึ้น ข้าหวังว่าเจ้าคงไม่ได้นำสุราธรรมดาธรรมดาออกมาหรอกนะ โจหยวนขมวดคิ้วพร้อมกับหัวเราะเบาๆ เปิดมันออกสิ แล้วดูด้วยตาตนเองเลย เยาเยาเปิดผนึกสุราออกสูดดมด้วยจมูกของนาง กลิ่นหอมที่เข้มข้นและนุ่มนวลเข้าครอบงำประสาทสัมผัสในทันที สิ่งนี้มันทำให้ดวงตาของนางสดใสขึ้น นางดื่มด่ำกับกลิ่นสุราก่อนที่ความสุขที่ไม่ค่อยได้เห็นจะปรากฏบนใบหน้า นี่มันคือ สุราเถาเย่าอย่างนั้นเหรอ เจ้าทำมันสำเร็จแล้วเหรอ เมื่อนานมาแล้ว เยาเยาได้พบสูตรสุราที่สูญหายไปนาน นางชื่นชอบมันมากจนถึงขั้นตั้งชื่อให้มัน อย่างไรก็ตามกระบวนการกลั่นนั้นมันยากมาก ส่วนผสมที่ต้องใช้ก็หาได้ยากเช่นเดียวกัน นางไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าโจหยวนจะสามารถผลิตมันได้สำเร็จ เยาเยาลังเลใจก่อนจะหยิบชามออกมา เติมสุราเถาเย่าลงไปอย่างระมัดระวัง สุรามีสีทับทิมจางๆและใสราวกับผลึก นางนั้นจิบไปเล็กน้อย พลางเพลิดเพลินกับความรู้สึกอันแสนวิเศษที่ปลายลิ้น ดวงตาของนางเปลี่ยนเป็นเสี้ยวเล็กๆ เวลาผ่านไปนานพอสมควรนางก็ลืมตาขึ้นอย่างกระทันหัน พร้อมพูดด้วยความสับสนว่า สุราเถาเย่านี้ มีกลิ่นเฉพาะตัวเล็กน้อย โจหยวนตกตะลึง ท่าทางของเขาดูไม่เป็นธรรมชาติ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่คาดคิดว่าเยาเยาจะทดสอบมันอย่างละเอียดเช่นนี้ เยาเยาได้จิบอีกครั้ง ทำให้รูม่านตาของนางหดลง นางจ้องไปที่โจหยวนแล้วพูดช้าๆ มีกลิ่นเลือดจางๆอยู่ในสุราเถาเย่านี้ โจหยวนเกาหัวอย่างเก้ๆกังๆก่อนจะพูดอย่างช่วยไม่ได้ว่า อะไรกัน ลิ้นของเจ้าช่างแข็งแกร่งเกินไป ขณะที่สายตายาวๆค่อยๆเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม โจหยวนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากอธิบาย นั่นเป็นเพราะลูกท้อเลือดจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักของสูตรสุราเถาเย่าเนี่ย เป็นพืชหายากที่เกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ด้วยที่โชคช่วย ข้าจึงสามารถหาเมล็ดพันธุ์มาได้หนึ่งเมล็ด และข้าก็ปลูกมันไว้ที่หลังภูเขาเป็นเวลาครึ่งปี แล้วเจ้าเลี้ยงมันยังไง เยาเยาถามโดยเข้าประเด็นสำคัญโดยตรง โจหยวนตอบอย่างเก้ๆกังๆว่า การจะเริ่มเติบโตของลูกท้อเลือดจิตวิญญาณน่ะ ค่อนข้างพิเศษ มันต้องรดน้ำด้วยเลือดมนุษย์จึงถึงจะเติบโตได้ ดังนั้นข้าจึงให้เลือดมันทุกๆสองสามวันน่ะ เขาเห็นการแสดงออกของเยาๆแย่ลงเรื่อยๆและรีบพูด อย่าอย่ากังวลไปเลย แม้ว่ามันจะฟังดูน่ารังเกียจ แต่ลูกท้อเลือดจิตวิญญาณที่เติบโตขึ้นมานั้น มันจะดูดซับเฉพาะแก่นแท้ภายในเลือดเท่านั้นละ มันยังสะอาดมากเลยทีเดียว เขารู้ว่าเยาๆเป็นคนรักความสะอาด และเขาคิดว่านางไม่พอใจกับการที่ปลูกมันแบบนี้ อย่างไรก็ตามเยาๆเพียงแค่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น จ้องมองโจหยวนขณะที่นางพึมพำเบาๆ เจ้าเป็นคนโง่เหรอ อะไรนะ โจหยวนได้ยินนางไม่ชัด มือของเยาๆกำแน่นขณะที่นางเงยหน้าขึ้นอย่างกระทันหัน ดวงตาสดใสของนางฉายแววแห่งความโกรธขณะที่นางต่อว่า ข้าถามว่า เจ้าเป็นคนโง่เหรอ แค่สุราธรรมดา เจ้าเลี้ยงมันด้วยเลือดมาเป็นเวลากว่าครึ่งปี โจหยวนฝึกฝนอย่างหนักมาโดยตลอดปีที่ผ่านมา และเขาเหนื่อยล้าทุกครั้งที่กลับมา ถึงจะเป็นเช่นนั้น เขาก็ยังคงใช้เลือดของเขารดมัน นางไม่รู้ว่าทำไม แต่นางก็รู้สึกเหมือนมีมือมาจับหัวใจนางเบาๆ การแสดงออกโจหยวนยังคงดูอึดอัดเล็กน้อย ในท้ายที่สุดเขาก็สูดหายใจเข้าลึกและพูดว่า การที่ได้เห็นเจ้าชื่นชอบอะไรสักอย่างนั้นมันหาได้ยากมาก ข้าอยากเห็นหน้าแบบนั้นอีกสักครั้ง เสียงของเขาดูเหมือนจะทะลุผ่านร่างของนางราวกับพลังที่มองไม่เห็น และมันกระแทกเข้าไปยังส่วนลึกสุดของหัวใจของนางอย่างรุนแรง ความรู้สึกที่ไม่อาจบรรยายได้จากเสียงนั้นแผ่กระจายออกไป ความรู้สึกเหล่านี้ทำให้นางสับสนยิ่งนัก ดวงตาของนางเปลี่ยนเป็นสีแดงขณะที่นางกัดริมฝีปากและหันหน้าออกไป ในตอนนี้ไม่มีร่องรอยของความเฉยเมยเหมือนปกติของนางเลย มีเพียงรัศมีความมีชีวิตชีวาของหญิงสาวเท่านั้น เมื่อได้เห็นภาพนี้ หัวใจของโจหยวนก็สั่นไหว เขายิ้มและเอื้อมมือไปจับมือของเยาเยาอย่างเงียบๆ อย่าโกรธข้าเลย เยาเยาดิ้นรนเล็กน้อย แต่ก็ไม่หลุดพ้น ปล่อยให้เขาได้ทำตามที่เขาต้องการ ความรู้สึกของนางลดลงขณะที่นางเงยหน้าขึ้นและทำหน้าแข็งกร้าว เจ้าไม่มีสิทธิ์ทำสิ่งโง่เขลาเช่นนี้อีกในอนาคต ข้าจะดื่มสุราเช่นนี้ได้อย่างไร แสงจันทร์สาดส่องลงมาบนร่างของนางทำให้มีแสงสลัวสลัวดูเหมือนจะส่องผ่านริมฝีปากสีชมพูอันอ่อนโยน หัวใจโจหยวนเต้นเร็วขึ้น เมื่อเขารู้สึกว่ามีบางอย่างระเบิดขึ้นในหัว เขาไม่สามารถหยุดตนเองจากการก้าวเข้าไปข้างหน้า ก้มศีรษะลงอย่างกระทันหัน แล้วแตะริมฝีปากของเขาและนางใต้ดวงตาที่เบิกกว้าง ริมฝีปากของนางให้ความรู้สึกเหมือนกลีบดอกไม้ทั้งเย็นและนุ่มนวลทันใดนั้นแสงจิตวิญญาณก็เริ่มสั่นไหวระหว่างคิ้วของเยาเยาสัญชาตญาณแรกของนางส่งเสียงร้องมันร่ำร้องให้โจหยวนนั้นต้องรีบหนีไปเมื่อสายตาของนางเหลือบไปเห็นสุราเถาเย่าบนโต๊ะแล้วหัวใจของนางกลับสั่นไหวอย่างช่วยไม่ได้หลังจากกระพริบอย่างน่าตกใจเป็นเวลา สองสาม วินาทีแสงแห่งจิตวิญญาณก็ค่อยๆอ่อนลงดวงตาของนางค่อยๆเปลี่ยนเป็นมันวาวความจริงก็คือโจหยวนกำลังรอจังหวะที่เขาจะจูบนางอยู่แล้วเมื่อเขาสัมผัสได้ถึงพลังจิตวิญญาณที่อ่อนลงเลือดก็เริ่มไหลเวียนในร่างของเขาสายตาของเขาละไปในทันทีบังเอิญไปพบทุนทุนบนโต๊ะทุนทุนกำลังกอดชามไว้ในอ้อมแขนเล็กๆของมันดวงตาของมันดูราวกับมองมาด้วยความดูถูกราวกับว่ามันมองเห็นกลอุบายราคาถูกของโจหยวนอย่างไรก็ตามโจหยวนไม่สามารถใส่ใจในเรื่องนี้ได้แล้วในขณะนี้เขาเอื้อมมือออกไปและโอบแขนไว้แน่นรอบเอวบางๆของเยาเยาราวกับว่าพยายามรวบนางเข้ากับอ้อมกอดของเขาในศาลาหินชายหนุ่มและหญิงสาวดูเหมือนจะลืมสิ่งอื่นใดที่อยู่รอบตัวไปจนหมดสิ้นหลังจากนั้นไม่นานเยาเยาก็หน้าแดงและหายใจเข้าลึกที่อกของโจหยวนขณะที่นางกล่าวเบาๆว่า โจหยวน ข้าก็มีของขวัญสำหรับเจ้า เมื่อได้ยินคำเหล่านี้ดวงตาโจหยวนก็เปลี่ยนไปเป็นหมาป่าในยามค่ำคืนทันทีขณะที่แสงแห่งความใคร่ปรากฏขึ้นในดวงตา ของขวัญอะไรเหรอภายในถ้ำหยวนอัตราการเต้นหัวใจของโจหยวนเพิ่มขึ้นอีกครั้งขณะที่เขามองดูเยาเยาในอ้อมแขนของเขาปากของเขามีเสียงแหกปากเล็กน้อยเยาเยาหนีจากอ้อมกอดโดยที่ใบหน้าสวยงามของนางยังคงแดงก่ำขณะที่นางชี้ไปที่เขาและพูดว่า เจ้าถอดเสื้อผ้าออกก่อน ที่นี่เลยเหรอโจหยวนตกตะลึงเยาเยาเหลือบมองเขา จะที่ไหนอีกล่ะโจหยวนลังเลขณะมองไปที่ทุนทุนที่กำลังดื่มอย่างมีความสุขอยู่บนโต๊ะเขานั้นพูดอย่างเขินอาย ทุนทุนก็ยังอยู่ที่นี่ คืนนี้เราลองพามันไปนอนนอกถ้ำกันไหมท่าทีเยาเยาเปลี่ยนเป็นสงบนิ่งเมื่อพู่กันหยวนสีเขียวปรากฏขึ้นในมือ ข้ากำลังจะบอกว่า ข้าจะช่วยเจ้าวาดอักขระปราบมังกร ถอดเสื้อผ้าออกข้าจะได้วาดอักขระได้พิษมังกรแห่งความเครียดแค้นในร่างโจหยวนได้ฟื้นขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วและเยาเยาก็แทบจะจัดการปราบปรามมันได้ด้วยความช่วยเหลือของเลือดทุนทุนแต่เมื่อปราบมันได้อย่างแท้จริงและป้องกันไม่ให้เกิดการโต้กลับนั้นเยาเยาได้ดูหนังสือโบราณจำนวนมากและพบวิธีการบางอย่างที่เรียกว่าอักขระปราบมังกรอย่างไรก็ตามส่วนผสมที่ต้องใช้นั้นหาได้ยากดังนั้นเยาเยาจึงใช้เวลาและความพยายามอย่างมากตลอดปีที่ผ่านมาเพื่อจะจัดหาส่วนผสมทั้งหมดให้ได้ในที่สุดการแสดงออกของโจหยวนกลายเป็นว่างเปล่ามุมริมฝีปากของเขากระตุกอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะพูดด้วยเสียงแหบพร่าว่า ของขวัญของเจ้า หมายถึงอัคราปราบมังกรอันนี้เหรอ แม้ว่าอัคราปราบมังกรจะสามารถแก้ไขปัญหาใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของเขาได้ นั่นคือพิษมังกรแห่งความเครียดแค้น แต่ทำไมโจหยวนจึงพบว่าเขาไม่สามารถมีความสุขกับเรื่องนี้ได้เลย พู่กันหยวนหมุนไปมาระหว่างนิ้วเรียวยาวของเยาเยานางดูเหมือนจะยิ้มขณะที่จดจ่ออยู่กับโจหยวนและถาม อ๋อ นี่เจ้าคิดว่าเป็นของขวัญประเภทไหนกัน โจหยวนสัมผัสได้ถึงรัศมีอันตรายสุดขีดที่ออกมาจากรอยยิ้มอันงดงาม สัญชาตญาณเอาตัวรอดของเขาดังขึ้นในทันที เขาอมยิ้มอย่างประจบประแจง ไม่ไม่มีอะไร ข้าแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้รับอัคราปราบมังกรนี้เลย เปลื้องผ้าเจ้าซะ เยาเยาไม่เสียเวลา นางพยักหน้าอันแหลมคมของนางเบาๆเหมือนดังราชินี โจหยวนถอดเสื้อผ้าของเขาออกอย่างรวดเร็ว เผยเห็นร่างกายอันผอมบางของเขา บนโต๊ะทุนทุนยังคงดื่มสุราต่อไป โดยชี้ไปที่โจหยวนด้วยอุ้งเท้าและหัวเราะเยาะใบหน้าของโจหยวนร้อนเผาด้วยความอับอายขณะที่เขาจ้องมองทุนทุนอย่างดุร้าย ทุนทุนตอบด้วยสายตาเหยียดหยาม ก่อนจะลูบท้องกลมๆที่บวมขึ้นเล็กน้อยของมัน ดวงตาของมันกวาดไปทั่วบริเวณนั้น ก่อนจะเอื้อมไปที่โถสุราเถาเย่าสามโถ เห็นได้ชัดว่ามันตั้งใจจะลองชิมสุราที่ทำมาจากเลือดของโจหยวนผู้โง่เขลานี้ เยาเยาพูดอย่างเย็นชาโดยไม่ได้มองดู ถ้าเจ้าไม่ต้องการลิ้นของเจ้าแล้ว ก็ลองดื่มมันดู อุ้งเท้าของทุนทุนแข็งค้างในทันที ทุนทุนส่งเสียงคร่ำครวญออกมา เยาเยาส่งเสียงฟึดฟัดเบาๆและโยนน้ำเต้าหยกที่ห้อยอยู่ที่เอวของนางไปให้ทุนทุน ความหมายของนางชัดเจน สุราอื่นใดดื่มได้ แต่ไม่มีใครแตะต้องโถสุราเถาเย่าสามโถนั้นได้ นางไม่ได้สนใจทุนทุนอีกต่อไป ทำท่าขวาขึ้น ขวดปรากฏ ของเหลวสีดำหนืดไหลเข้าไปในขวด ทำให้เกิดคลื่นที่น่าตกใจ เส้นใยแสงสีดำนับไม่ถ้วนดูเหมือนจะหมุนวนอยู่ภายในของเหลวสีดำนี้ สร้างภาพที่แปลกประหลาดยิ่งนัก เสียงฮืดฮืดดูมากมายเหมือนจะสะท้อนออกมาจากมัน เห็นได้ชัดว่าเยาเยาได้ปรับเปลี่ยนส่วนผสมของอัคราปราบมังกรแล้ว มันจะเจ็บปวดมาก พยายามอดทนเอาไว้ เยาเยาเตือนขณะที่พู่กันหยวนในมือของนางจุ่มลงในของเหลวสีดำนั้นด้วยการสะบัดมือเบาๆ ปลายพู่กันก็พุ่งผ่านร่างของโจหยวน ปึด รอยสีดำค่อยๆเคลื่อนตัวไปบนร่างของโจหยวน ทิ้งควันสีดำพวยพุ่งออกมา รอยไหม้ก็เริ่มปรากฏบนผิวหนังของเขา ความเจ็บปวดรุนแรงเกิดขึ้นเพราะกับการสะบัดพู่กันสีดำทำให้โจหยวนเบ้หน้าด้วยความเจ็บปวดในขณะที่เขาอดทนอย่างเงียบๆฮึมข้อมือของเยาเยากระตุกเบาๆ ขณะที่จังหวะแล้วจังหวะเล่าได้เริ่มก่อตัว ลวดลายสีดำประหลาดปรากฏขึ้นช้าๆบนร่างของโจหยวน เส้นใยแสงสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนแผ่ขยายไปในทุกทิศทาง ราวกับโซ่สีดำที่ขยับไปมา โจหยวนสัมผัสได้ถึงพลังแปลกๆที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆบรื ในขณะที่อัคราปราบมังกรค่อยๆก่อตัวขึ้นแสงสีแดงเลือดอันรุนแรงก็พุ่งออกมาจากใจกลางฝ่ามือของโจหยวนอย่างกระทันหันเขาเฝ้าดูด้วยความสยดสยองในขณะที่พิษมังกรแห่งความเครียดแค้นดูเหมือนจะตื่นขึ้นแล้วเส้นแสงสีแดงเลือดจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งออกมารุกรานตามร่างกายของเขาอย่างบ้าคลั่งอากเสียงกรีดร้องอันแหลมคมดังขึ้นจากปากในทันทีพิษมังกรแห่งความเครียดแค้นเริ่มโจมตีแล้วดวงตายาวๆหดตัวลงขณะที่นางพูดอย่างรวดเร็ว พิษมังกรแห่งความเครียดแค้นได้สัมผัสถึงอันตรายนี้แล้วเจ้าจงอดทนไว้โจหยวนมันกำลังพยายามทำลายอัคราปราบมังกรที่ยังไม่สมบูรณ์โจหยวนกัดฟันในทันทีต่อสู้กับความเจ็บปวดอย่างรุนแรงจนกระดูกจะถูกกัดกร่อนอยู่แล้วขณะที่พลังหยวนคำรามออกมาจากที่กักเก็บพลังของเขาเพื่อหยุดพิษมังกรแห่งความเครียดแค้นชี แสงสีแดงเลือดและสีทองผสมผสานกันบนแขนของโจหยวนในขณะที่การต่อสู้อันดุเดือดเกิดขึ้นในเนื้อหนังของเขา แม้ว่าโจหยวนจะแข็งแกร่งขึ้นมากแต่พิษมังกรแห่งความเครียดแค้นก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันหลังจากได้ดูดซับพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่จากอู่ฮวงมาที่ผ่านมามันอยู่ในสภาวะสงบนิ่งเท่านั้นดังนั้นโจหยวนเองก็ไม่ได้ตระหนักถึงพลังของมันแต่ตอนนี้มันได้ปะทุขึ้นเมื่อสัมผัสถึงอันตรายพลังอันล้นหลามของมันได้ทำลายพลังหยวนต้นกำเนิดของโจหยวนอย่างรวดเร็วเส้นสีแดงเลือดจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งผ่านใต้ผิวหนังเขาเคลื่อนตัวไปยังอัคราปามังกรที่ยังไม่สมบูรณ์ขณะที่มันฉีกพลังหยวนสีทองออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ข้าหยุดมันไม่ได้โจหยวนร้องลั่นด้วยดวงตาสีแดงก่ำเยาเยาจดจ่ออย่างเต็มที่ในขณะที่นางทำต่อไปกับอัคราปราบมังกรนางเหลือบมองเส้นด้ายสีแดงเลือดจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังพุ่งทะยานผ่านการป้องกันของพลังหยวนมันมาอย่างรวดเร็วดวงตาของนางกระพริบด้วยความคิดชั่วขณะก่อนที่นางจะกัดฟันอย่างกระทันหันจู่ๆพลังจิตวิญญาณก็แทงปลายนิ้วของนางทำให้แสงสีทองอมม่วงลึกลับไหลลงมาตามพู่กันเข้าสู่ร่างของโจหยวนบนโต๊ะทุนทุนกำลังดื่มอย่างมีความสุขดูเหมือนว่ามันสัมผัสได้ถึงบางอย่างมันลุกขึ้นยืนดวงตาสีทองของมันมองไปทางเยาๆทุนทุนก็ส่งเสียงเห่าอย่างวิตกกังวลออกมาหลายครั้งดูเหมือนว่ามันจะตระหนักได้ถึงอะไรบางอย่างเยาๆเหลือบมองดูมันและส่ายหัวเบาๆทุนทุนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะนั่งลงแต่ดวงตาของมันกลับมีแวววิตกกังวล พิษมังกรแห่งความเครียดแค้นได้เจาะทะลุออกมาแล้วจู่ๆโจหยวนก็ตะโกนออกมาอย่างตื่นตระหนกเพราะมัวแต่ยุ่งเกินกว่าจะสังเกตเห็นการกระทำของทุนทุนและเยาเยาการป้องกันพลังหยวนของเขาทั้งหมดพังทลายแล้วมันได้แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโดยพิษมังกรแห่งความเครียดแค้นที่พุ่งเข้ามาแต่แล้วแสงสีทองอมม่วงก็เบ่งบานขึ้นในร่างของโจหยวนในทันทีขณะที่พิษมังกรแห่งความเครียดแค้นพุ่งเข้าใส่อัคราปามังกรที่ยังไม่สมบูรณ์ชี เมื่อแสงสีทองอมม่วงเคลื่อนผ่านไปเส้นสีแดงเลือดที่ไม่เคยหยุดยั้งก็ได้ละลายหายไปเหมือนกับหิมะได้พบกับลาวาในขณะนั้นโจหยวนดูเหมือนจะได้ยินเสียงคำรามอันโกรธเกรี้ยวและหวาดกลัวของมังกรเยาเยายังคงสงบนิ่งขณะที่มือของนางเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วจนในที่สุดนางก็เสร็จสิ้นในจังหวะสุดท้ายของอักขระปราบมังกรและเชื่อมโยงมันเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์บรืดรัศมีแสงสีดำแผ่ขยายไปทั่วผิวกายของโจหยวนกรึก เส้นด้ายสีดำนับไม่ถ้วนสั่นสะเทือนขณะที่เสียงของโซ่สะท้อนกลับมาอย่างแผ่วเบาเส้นสีแดงเลือดหดตัวกลับในทันทีราวกับสัมผัสได้ถึงอันตรายอันยิ่งใหญ่เยาเยาจ้องมองพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นที่ถอยหนีอย่างรวดเร็วขณะที่ดวงตาของนางเปลี่ยนเป็นเย็นชาอย่างมากโดยการแทงพู่กันเบาๆนางเปิดใช้งานอัคราปราบมังกรอย่างสมบูรณ์ เจ้าก่อเรื่องเดือดร้อนมานานหลายปีแล้ว ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องถูกปราบลงเมื่อเสียงของเยาเยาสิ้นสุดลงแสงสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนก็พุ่งเข้าไปหาพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นมันสั่นไหวอย่างรุนแรงราวกับว่ามันคำรามเหมือนสัตว์ที่ถูกขังเอาไว้ครืดเส้นสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งผ่านในร่างโจหยวนมาถึงตำแหน่งของพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นในชั่วพริบตาต่อมาเส้นแสงสีดำก็พุ่งเข้าหาพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นฮอกเส้นสีแดงเลือดนับไม่ถ้วนระเบิดออกมาจากพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นในความพยายามที่ทำลายแสงสีดำอย่างไรก็ตามเส้นสีดำเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดมันพุ่งทะลุเส้นแสงสีแดงอย่างต่อเนื่องราวกับโซ่พุ่งเข้าไปในแกนกลางของพิษมังกรแห่งความเคียดแค้น พิษมังกรแห่งความเคียดแค้นนั้นในตอนนี้มันได้สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเส้นสีดำเส้นแล้วเส้นเล่าพันรอบพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นมันค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นสิ่งที่ดูเหมือนคุกสีดำมันสร้างด้วยอักขระโบราณปิดผนึกพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นไว้จนหมดสิ้นตึง พิษมังกรแห่งความเคียดแค้นดิ้นรนอย่างรุนแรงแต่คุกที่สร้างขึ้นโดยอักขระปราบมังกรนั้นมันคล้ายกับลาวาเมื่อเส้นสีแดงนั้นขยายตัวเหล่าเส้นสีดำที่เป็นดังโซ่ก็ทำให้เส้นเหล่านั้นหดตัวกลับไปเมื่อสัมผัส ความมหัศจรรย์ของอักขระปราบมังกรในที่สุดก็ได้ถูกเปิดเผยพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นดิ้นรนอยู่เป็นเวลานานในที่สุดก็รู้ว่าความพยายามนั้นไร้ผลมันค่อยๆเริ่มขดตัวเข้าไปในคุก เมื่อพิษได้หยุดลงโจหยวนก็เริ่มรู้สึกได้เขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อและมองไปที่ฝ่ามือของเขาด้วยใบหน้าซีดเผือกที่มีอักขระสีดำโบราณปรากฏขึ้น อักขระประกอบไปด้วยวงกลมสีดำหลายวงและภายในวงกลมตรงกลางมีจุดสีแดงเลือดอยู่หากตั้งใจฟังดีๆจะได้ยินเสียงคำรามอันโกรธเกรี้ยวอันแผ่วเบาของมังกรที่บ้าคลั่ง มันได้ผลใช่ไหมเนี่ยโจหยวนพึมพำในอดีตโจหยวนรู้สึกราวกับว่ามีลูกศรพุ่งออกมาที่หลังของเขาเมื่อเขาเห็นพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นมันเป็นดังระเบิดเวลาที่อยู่ในร่างซึ่งอาจจะระเบิดได้ทุกเมื่อแต่ในตอนนี้เมื่อเขาได้มองดูมันอัคราปราบมังกรก็ดูเหมือนจะได้ผลแล้วพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นนั้นได้ถูกปิดผนึกและถูกปราบปรามเอาไว้ ใช่แล้ว เจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นที่จะปะทุและโจมตีเจ้าอีกต่อไป เสียงของเยาเยาดังขึ้นจากทางด้านหลัง โจหยวนตกใจเมื่อได้ยินเสียงของนาง เพราะเสียงนั้นฟังดูค่อนข้างอ่อนแอ เขาหันกลับไปในทันที เห็นความซีดที่ไม่ค่อยได้เห็นบนใบหน้างดงามของเยาเยา โจหยวนรีบลุกขึ้นยืนเอื้อมมือไปรองรับแขนอันบางของเยาเยาขณะที่กล่าวอย่างอ่อนโยน เกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากัน เยาเยาส่ายหัวและพูดว่า ข้าไม่เป็นไร หลังจากพักผ่อนข้าก็จะหายดี โจหยวนขมวดคิ้ว รู้สึกเหมือนแก่นพลังของเยาเยาได้รับความเสียหาย ดวงตาของเขากระพริบด้วยความคิดก่อนจะพูดขึ้นอย่างกระทันหัน เมื่อตอนพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นทะลุการป้องกันของข้าไปในก่อนหน้านี้ สารสีทองอมม่วงลึกลับปรากฏขึ้นในร่างของข้า และหยุดพิษนั้นเอาไว้มันคืออะไร เขาพยายามสืบหาสิ่งนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่สารสีทองอมม่วงอันลึกลับนั้นดูเหมือนจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับว่ามันซ่อนอยู่ในส่วนลึกที่สุดของร่างเขา สารอันลึกลับนั้นทำให้โจหยวนมีความรู้สึกที่ไม่อาจบรรยายได้ มันช่างโบราณ ลึกลับและทรงพลัง ดวงตาเยาๆกระพริบไปชั่วขณะขณะที่นางตอบว่า เจ้าคิดมากเกินไป โจหยวนรู้สึกหมดหนทางเมื่อได้ยินคำปฏิเสธของนาง เขารู้ว่าเยาๆมีความลับมากมาย ซึ่งตัวเขาเองในปัจจุบันก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้ อย่างไรก็ตามการกำจัดปัญหาพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นถือเป็นการเฉลิมฉลอง เนื่องจากเยาเยาปฏิเสธที่จะพูดถึงในเรื่องนี้ เขาก็จะไม่กดดันนางอีก เยาเยานั่งลงข้างโต๊ะและหยิบขวดสุราเถาเย่าขึ้นมา นางเหลือบมองโจหยวนขณะที่ริมฝีปากของนางขยับ เราจะใช้สิ่งนี้เพื่อฉลองที่เจ้าจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการกำเริบของพิษมังกรอีกต่อไป โจหยวนยิ้ม ดีเลย ข้าจะอยู่กับเจ้าจนถึงที่สุด เมื่อวันรุ่งขึ้น เขาตั้งใจจะใช้เวลาทุกนาทีที่ตื่นอยู่กับการฝึกร่างศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แต่คืนนี้เขาจะยอมปล่อยวางไปสักพัก เสียงไหลลิน สุราสีแดงทับทิมใสดุจผลึกก็ลินออกมาจากโถจนเต็มชามจนเกือบถึงขอบ ทันใดนั้นดวงตาทุนๆก็เปล่งประกายขณะที่มันค่อยๆดันชามของมันออกมา มันไม่ได้รับอนุญาตจากเยาเยา มันจึงไม่กล้าแตะสุราเถาเย่าเลย เยาเยาเหลือบมองดูมันทำให้ทุนทุนเผยรอยยิ้มออกมาในทันที ในที่สุดเยาเยาก็ไม่ได้คัดค้าน และเติมลงในชามของมัน ภายในถ้ำชายหนุ่มหญิงสาวและสัตว์ตัวน้อยยกชามขึ้นชนกันก่อนจะดื่มจนหมดในอึกเดียว ริมฝีปากสีแดงของเยาเยาเปล่งประกายแวววาว ในขณะที่ดวงตาของนางปิดลงอย่างอ่อนโยน นางเพลิดเพลินไปกับความรู้สึกอันยอดเยี่ยม และเมื่อเวลาผ่านไป ในที่สุดนางก็ลืมตาขึ้นอีกครั้ง ขณะที่นางหัวเราะ มันช่างเป็นรสชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ รสชาติดูเหมือนจะไหลสู่ส่วนลึกสุดหัวใจ มันเปรี้ยว ขม พร้อมรสที่ติดค้างอยู่ในลำคอของนาง นางรู้ว่าโลกนี้จะมีรสชาติแบบนี้เพียงที่เดียวเท่านั้น เพราะในอนาคตมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม้ว่าโจหยวนจะทำใหม่เหมือนกับที่ทำในก่อนหน้านี้ รสชาติมันก็จะแตกต่างออกไป เนื่องจากลูกท้อเลือดวิญญาณจำเป็นต้องได้รับการบำรุงด้วยเลือด และเลือดของโจหยวนในอนาคตก็จะเต็มไปด้วยพลังมากขึ้น เมื่อเขาแข็งแกร่ง ก็จะทำให้สุรามีรูปแบบต่างๆมากมาย ด้วยเหตุนี้สุราทั้งสามนี้จึงจะไม่ปรากฏอีกต่อไปเลย แน่นอนว่าสำหรับเยาๆมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ครั้งหนึ่งเคยมีผู้ชายคนหนึ่งใช้เลือดตนเองอย่างโง่เขลาเพื่อบำรุงวัตถุดิบเป็นเวลาครึ่งปีเพื่อทำสุราให้กับนาง การกระทำอันโง่เขลาเหล่านี้เองทำให้เกิดขึ้นเล็กๆในใจที่ปกติสงบราวกับสระน้ำลึก ในขณะที่ชามยังคงถูกกระทบกันอยู่นั้น กลิ่นหอมของสุราก็ฟุ้งไปทั่วถ้ำ ต่อมาทั้งเยาเยาและโจหยวนต่างก็หน้าแดงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากมีร่องรอยของความเมาปรากฏให้เห็นในดวงตา พวกเขานั้นตั้งใจเลือกที่จะไม่ขับแอลกอฮอล์ออกจากร่าง โดยใช้พลังหยวนหรือพลังจิตวิญญาณ เยาเยาคว้าโถและเอียงมันซ้ำๆ แต่ก็ไม่มีอะไรออกมาอีก โถสุราเถาเย่าหมดลงโดยไม่รู้ตัว เยาเยากอดโถเอาไว้แล้วเบ้ปาก เป็นภาพที่น่ารักสุดๆ ปกติแล้วจะไม่มีภาพแบบนี้เกิดขึ้น ยังเหลืออีกไหมเนี่ย โจหยวนหัวเราะเบาๆ เยาเยาส่ายหัวก่อนที่นางจะเก็บขวดสุดท้ายไว้ที่ถุงเฉียนคุณของนางอย่างกระทันหัน ข้าจะค่อยๆริมรสสุราใบนี้ นางครุ่นคิดอยู่ครู่นึงก่อนจะหยิบโถใบสุดท้ายขึ้นมา นางหันกลับและเดินโซเซไปทางลำธารเล็กๆในถ้ำที่มีกลีบดอกไม้สีชมพูบานสะพรั่งอยู่บนต้นถอ ฉากหลังนี้ทำให้นางดูงดงามยิ่งกว่าปกติ โจหยวนเกาหัวอย่างเก้ๆกังๆและเดินตามไป โดยไม่รู้ว่านางกำลังจะทำอะไรอยู่ เยาๆมาถึงต้นไม้และพลังจิตวิญญาณก็ไหลออกมาจากระหว่างคิ้วของนาง นางขุดหลุมลึกก่อนจะวางขวดสุราเถาเย่าขวดสุดท้ายลงไป นี่เจ้ากำลังทำอะไรเหรอ โจหยวนถามที่ท่าทางสงสัย นางจ้องมองกองดิน แต่แล้วนางก็ได้สะดุด มีมือยื่นออกมาจากทางด้านหลังอย่างรวดเร็วเพื่อจับเอวบางๆของนางเอาไว้ ดวงตาเยาๆหลีลงขณะที่นางหันกลับมาแล้วโอบแขนของนางไว้รอบเอวของโจหยวน ด้วยใบหน้าอันแดงก่ำ นางถูใบหน้าของนางเบาๆกับไหล่ของโจหยวน ขณะที่เสียงแทบจะไม่ได้ยินดังขึ้น มาซ่อนโถนี้ไว้ที่นี่กันเถอะ รสชาติมีเอกลักษณ์ มีเอกลักษณ์จนข้าจะไม่มีวันลืม โจหยวน หากวันหนึ่งมาถึง เมื่อข้าลืมทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งเจ้าและทุนทุน เจ้าจะต้องพาข้ากลับมาที่นี่ มาเพื่อดื่มสุราเถาเย่านี้อีกครั้ง เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สองร้อยเจ็ดสิบเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหทิ้งปริศนาไว้อีกแล้วนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ